เต็นท์สปริงกางง่าย ภายในไม่กี่วินาทีครับ เป็นเต็นท์สปริงลายพรางอีกตัวหนึ่งครับ ที่สามารถ กางง่ายได้เก็บง่ายได้นะครับ แบบลายพราง มีสองขนาดให้เลือกครับ มีประตูทางเข้าสองประตูครับ ฝั่งนี้ กับด้านโน้น แล้วก็ มีสองหน้าต่าง หลังจากที่เราเข้ามาด้านในครับ ประตูเข้าได้สองทาง ฝั่งนี้กับฝั่งนี้ครับ ส่วนหน้าต่าง มีสองบาน ฝั่งนี้ แล้วก็ ฝั่งนี้ครับ พอเรามาอยู่ในเต็นท์แล้วก็รู้สึก กว้างสบายครับ ประตู หน้าต่าง ประตูสองบาน หน้าต่างสองบานครับ เวลาเราไม่ใช้ก็ ดึง ปิดมุ้งได้ หรือเราจะเป็นหน้าร้อนก็สามารถ ใช้นอนเฉพาะมุ้งครับ มีด้วยกันให้เลือกสองขนาดกดดูตะกร้าด้านล่างครับว่าเราจะชอบดูขนาดไหน มีให้เลือกด้วยกันสองขนาดครับ กดดูตะกร้าด้านล่างว่าครอบครัว เราต้องการที่จะนอนกี่คน เต็นท์ลายพรางเต็นท์ทหาร กรณีที่เป็นหน้าหนาวครับ แนะนำว่าให้ ปิด ให้ครบทุกบาน รูดซิป ให้ทั่ว แค่นี้ด้านในก็อุ่นแล้วครับผม ในเมื่อเป็นเต็นท์ที่กางง่าย ก็เป็นเต็นท์ที่เก็บง่ายเช่นกัน แค่ ดึงเข้าหาตัว ดึงฝั่งนี้ ดึงฝั่งนี้ ตั้งขึ้นครับ กดลง ลงเสร็จ ให้พับตรงนี้ลงไปครับ แล้วก็ แค่นี้เองครับผม ดูการกางเก็บอีกรอบครับผม กาง ดึงเข้าหาตัว ทั้งสองข้างดึงเข้าหากัน จับตั้งขึ้น หลังจากตั้งขึ้น กดตรงนี้ลงไปครับ ตรงนี้มันจะแยกออกจากกันใช้หัวเข่ากด แล้วก็พับตรงนี้ลงมา เสร็จเรียบร้อยครับผมเต็นท์สปริง